NASA สร้างยานสำรวจสุดเจ๋งที่มีชื่อว่า Curiosity และส่งมันไปยังดาวอังคาร เพื่อดูว่าเราจะค้นพบอะไรเกี่ยวกับดาวอังคาร ซึ่งอาจกลายมาเป็นบ้านหลังต่อไปของเราได้อีกบ้าง Curiosity สำรวจพื้นผิวของดาวอังคาร วัดขนาด และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้มานานกว่า 10 ปีแล้ว และ Curiosity อันยอดเยี่ยม ก็บังเอิญไปเจอหินที่มีคลื่นเป็นริ้วๆ ที่น่าสนใจในบริเวณพื้นผิวดาวอังคาร ซึ่งคาดว่าน่าจะแห้งแล้งกว่านี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบริเวณนี้เคยเป็นก้นทะเลสาบ อาจเป็นก้นทะเลสาบที่แห้งเหือด และมีตะกอนและสิ่งอื่นๆมากมาย สะสมอยู่ในนั้น ข้อมูลทั้งหมดนี้สามารถให้เบาะแสสำคัญบางอย่าง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของทะเลสาบได้ เช่นสิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆ ที่อาจเคยอาศัยอยู่ที่นั่น ทะเลสาบลึกแค่ไหน อยู่ที่นั่นมานานแค่ไหน และสิ่งอื่นๆในทำนองเดียวกัน รูปแบบคลื่นเหล่านี้บอกเราว่า หินเหล่านี้อาจก่อตัวขึ้นเมื่อลมมันรุนแรงบนดาวอังคาร พัดผ่านน้ำในทะเลสาบโบราณขนาดใหญ่แห่งนี้ คุณเคยได้ยินเสียงแบบนั้นเมื่อคุณถือเปลือกหอยไว้แนบหูหรือเปล่า คุณได้ยินมัน เพราะวิธีที่อากาศเข้าไปติดอยู่ในเปลือกหอย และเคลื่อนตัวไปตามผนังนั่นเอง อากาศไม่สามารถหนีออกไปได้ จึงสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่ขึ้นอยู่กับขนาดของเปลือก กล่าวอีกนัยหนึ่ง คุณรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่ง นั่นคือดาวอังคารในจินตนาการของฉันตอนนี้ เป็นสถานที่ที่ยังคงได้ยินเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งของทะเลสาบขนาดยักษ์อันลึกลับซึ่งหายสาบสูญไปนานแล้ว ระหว่างภารกิจ ยาน Curiosity ยังพบวัตถุโลหะ ซึ่งปรากฏว่าเป็นอุกกาบาตอีกด้วย หินประหลาดที่มาจากอวกาศนี้ประกอบด้วยนิกเกิลและเหล็ก ชื่อว่าคาเคา และมีขนาดประมาณรถยนต์ขนาดเล็กที่ยาว 2 เมตร และหนักกว่า 1 ตัน การค้นพบนี้ถือเป็นการค้นพบที่สำคัญ เนื่องจากเราไม่ค่อยพบวัตถุโลหะบนพื้นผิวของดาวอังคาร หินส่วนใหญ่บนนั้นประกอบด้วยหินบาซอลต์หรือวัสดุภูเขาไฟชนิดอื่น ดังนั้นเศษโลหะชิ้นนี้จึงสามารถบอกเราเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของดาวอังคาร และการก่อตัวของดาวอังคารได้มากขึ้น นอกจากนี้มันยังโดดเด่นอีกด้วย พื้นผิวของดาวอังคารเป็นสีแดงจากออกไซด์ ในขณะที่คาเคามีลักษณะเหมือนโลหะ และมีสีเทาเข้ม นอกจากนี้ยังโค้งมนและเรียบ ซึ่งหมายความว่ามันเคยผ่านชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมาแล้ว มีหุ่นยนต์อื่นๆอีกหลายตัวที่สำรวจดาวอังคารอยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น ยาน MRO หรือ Mars Reconnaissance Orbiter ของ NASA ซึ่งได้พบเนินทรายทรงกลม เนินทรายมักพบเห็นได้ทั่วไปบนดาวอังคาร เนินทรายมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันมากมาย แต่เนินทรายทรงกลมแบบนี้หาได้ยากมาก เนินทรายเหล่านี้ประกอบด้วยทรายสีเข้ม และมีวัสดุสีอ่อนล้อมรอบอยู่ และสิ่งที่เจ๋งก็คือ เนินทรายเหล่านี้มีรูปแบบเฉพาะที่คล้ายกับซี่ล้อ ซึ่งอาจเป็นเพราะลักษณะการพัดของลมก็ได้ แต่กลับมาที่ Curiosity เพื่อนของเราก่อน ยานสำรวจได้สำรวจสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆมากมาย เช่นระดับออกซิเจนในชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ระดับออกซิเจนจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล คือมีออกซิเจนมากขึ้นในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน แต่ยังไม่แน่ชัดว่าทำไม และแน่นอนว่าเท่านั้นยังไม่เพียงพอให้เราหายใจได้จริงๆ ความเข้มข้นของออกซิเจนบนดาวอังคารอยู่ที่ 0.1% ซึ่งน้อยกว่าความเข้มข้นในชั้นบรรยากาศของโลกประมาณ 100 เท่า ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ โดยมีก๊าซอื่นๆปะปนอยู่บ้าง Curiosity มีความสามารถมาก จนตัดสินใจวิเคราะห์อายุของหินที่พบได้ด้วย ดูเหมือนว่าหินเหล่านี้มีอายุมากกว่าที่เราคิดไว้มาก โดยบางก้อนมีอายุกว่า 3,000 ล้านปี Curiosity ยังพบโมเลกุลอินทรีย์ในตัวอย่างดินอีกด้วย โมเลกุลเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิต ซึ่งไม่ได้พิสูจน์ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารจริงๆ แต่เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว Curiosity ได้ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าอาจมีแหล่งกักเก็บน้ำในรูปแบบของเหลวขนาดใหญ่ใต้แผ่นน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้ ซึ่งน่าจะเค็มมากและเต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ความเค็มที่สูงมากนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำจึงยังคงเป็นของเหลวได้ ที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งมาก คงจะดีไม่ใช่น้อย ถ้ามีมหาสมุทรใต้ผิวดินให้ลงไปแช่ โดยเฉพาะเมื่อลมแรงจากดาวอังคารพัดกระโชกอยู่บนพื้นผิว และคงจะดีมากหากมีบางอย่างที่ช่วยปกป้องเราจากรังสีที่สูงมากบนดาวอังคาร ดินของดาวอังคารมีสารเคมีและเกลือที่เป็นพิษ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ นักบินอวกาศอาจได้รับสารเคมีที่เป็นพิษเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะโดยการสัมผัสโดยตรงกับดิน หรือโดยการหายใจเอาฝุ่นที่มีเกลือเหล่านี้เข้าไป นอกจากนี้สารเหล่านี้ยังอาจเป็นปัญหากับพืชผลที่กำลังเติบโตได้ นี่ถือเป็นการค้นพบครั้งสำคัญสำหรับภารกิจระยะยาวบนดาวอังคาร เนื่องจากนักบินอวกาศจะต้องสามารถปลูกอาหารเองได้ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ในขณะที่อยู่บนดาวอังคาร อีกสิ่งหนึ่งที่สนับสนุนแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารก็คือ การค้นพบมีเทนที่นั่น มีเทนถือเป็นการค้นพบที่สำคัญมาก เพราะโดยปกติสิ่งมีชีวิตจะผลิตก๊าซนี้ออกมา แล้วหากไม่ใช่จากสิ่งมีชีวิตก๊าซนี้มาจากไหนล่ะ ในความเป็นจริง มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายประการสำหรับเรื่องนี้ ประการหนึ่งคือความเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาของแหล่งกักเก็บทรัพยากรใต้ดิน อีกแนวคิดหนึ่งคืออุกกาบาตนำก๊าซมีเทนมาที่ดาวอังคาร สิ่งที่น่าสนใจคือระดับของก๊าซมีเทนในพื้นที่เฉพาะบางแห่งมีสูงกว่า ดังนั้นใช่แล้ว ฉันไม่รู้นะว่าคุณคิดอย่างไร แต่ฉันจะยึดตามทฤษฎีที่ว่ามันมาจากสิ่งมีชีวิต เป็นไปได้ที่ภูเขาไฟบนดาวอังคารยังคงปะทุอยู่ เราทราบดีว่าบนดาวอังคารมีภูเขาไฟที่ดับไปแล้วหลายแห่ง แต่เราไม่เคยพบหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าบางลูกยังคงทำงานอยู่ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาตะกอนของภูเขาไฟ และพบว่าภูเขาไฟบางลูกอาจปะทุเมื่อประมาณ 50,000 ปีก่อน ก่อนหน้านั้นทุกคนคิดว่าการปะทุครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อ 3,000 ถึง 4,000 ล้านปีก่อน หากคุณสามารถย่อประวัติทางธรณีวิทยาของดาวอังคารให้เหลือเพียง1วัน ก็จะเหมือนมันเพิ่งปะทุเมื่อวินาทีที่แล้ว คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่า บางทีอาจยังมีแมกมาพวยพุ่งอยู่ที่ชั้นใต้ดินของดาวอังคารก็ได้ คนรุ่นต่อๆไปที่อาจไปใช้ชีวิตที่นั่นอาจสนุกสนานกันมากทีเดียว ดาวอังคารกลายเป็นสถานที่ที่หนาวเย็น และแห้งแล้งซึ่งไม่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้อีกต่อไป และสาเหตุหลักประการหนึ่งก็คือการสูญเสียชั้นบรรยากาศ ดาวอังคารเคยมีชั้นบรรยากาศที่หนากว่านี้มาก ซึ่งคล้ายคลึงกับโลก สาเหตุหลักประการหนึ่งก็คือสนามแม่เหล็กที่ค่อนข้างอ่อน สนามแม่เหล็กของโลกช่วยปกป้องชั้นบรรยากาศของเราจากลมสุริยะ ซึ่งเป็นกระแสอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้ามาจากดวงอาทิตย์ หากปราศจากการปกป้องนี้ ดาวอังคารก็ไม่สามารถรับมือกับแรงอันรุนแรงนี้ได้เลย ซึ่งท้ายที่สุดแล้วแรงดังกล่าวก็พรากชั้นบรรยากาศเกือบทั้งหมดไป ปัจจัยอีกประการหนึ่งที่ส่งผลต่อการสูญเสียชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร คือแรงโน้มถ่วงที่ค่อนข้างต่ำ เนื่องจากดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก จึงทำให้โมเลกุลของก๊าซหลุดออกสู่อวกาศได้ง่ายกว่า ดังนั้นดาวอังคารจึงอาจเคยมีลักษณะคล้ายกับดาวเคราะห์บ้านเกิดของเรามากกว่านี้ แต่ด้วยชั้นบรรยากาศที่เบาบางในปัจจุบันทำให้ไม่สามารถกักเก็บความร้อนไว้ได้ ซึ่งทำให้ดาวอังคารเย็นมาก และทำให้การสำรวจซับซ้อนมาก แต่บางทีอาจจะดีกว่าสำหรับเรา หากเราไม่ได้ไปเยือนดาวอังคารในสมัยก่อน ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในอดีตที่อาจเกิดขึ้นที่นั่น ใช่แล้วดาวเคราะห์สีแดงน่าจะเคยเป็นสถานที่ชุ่มชื้น และน่าอยู่มากกว่าในปัจจุบัน มีแม่น้ำไหลเชี่ยวกราก ทะเลสาบสระน้ำ และแหล่งน้ำอื่นๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ และงานวิจัยบางส่วนยังพบหลักฐานของร่องน้ำขนาดใหญ่ ที่ถูกกัดเซาะอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ ร่องน้ำเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่าร่องน้ำใดๆ ที่เราเคยพบบนดาวดวงนี้มาก ซึ่งชี้ให้เห็นว่ามหาอุทกภัยครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อน บางทีมันอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่นการเคลื่อนตัวของภูเขาไฟ น้ำแข็งละลาย และการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเปลือกโลก อุทกภัยอาจทำให้เกิดแอ่งน้ำชั่วคราวด้วย หวังว่ามันคงจะหมายถึงเบาะแสที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ในการค้นพบร่องรอยของจุลชีพที่มีชีวิต และถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นยังไงต่อนะ